ตะลึงสนั่นโลกอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามีการนำซากเอเลี่ยนอายุกว่าพันปี มาเปิดเผยกลางสภาเม็กซิโกนะครับ เรียกได้ว่างานนี้ โอ้โห ถกเถียงกันสนั่นหวั่นไหวไปสรุปแล้วมันเป็นซากเอเลี่ยนจริงหรือเปล่า และที่สำคัญนะครับ วันนี้ที่ออกมาพูดคุยกันข้างนอกสำนักงานวันนี้ เพราะว่าโปรดิวเซอร์ชวนมานะครับ มารอดูว่าจะมี ยู เอฟ โอ บินมาแถวนี้บ้างหรือเปล่าครับ เฮ้ย นั่นมัน แมว เป็นประเด็นสนั่นโลกอีกแล้วนะครับสำหรับฟอสซิลเอเลี่ยนนะครับถูกนำมาวางโชว์กลางสภาเม็กซิโก เป็นซากมนุษย์ต่างดาวอายุพันปีจริงหรือเปล่า ขณะที่นักข่าวคนหนึ่งนะครับที่นำสิ่งนี้มาเสนอกลางสภาเม็กซิโกก็ได้เรียกร้องไปยังสถาบันวิทยาศาสตร์ทั่วโลก บอกว่าช่วยมาตรวจสอบกันหน่อยเถอะว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับเรื่องราวนี้นะครับสื่อต่างประเทศก็รายงานกันเป็นประเด็นที่ชาวโลกกำลังถกเถียงกันหนักนะครับว่าไอ้ฟอสซิลเอเลี่ยนที่ถูกนำมาเปิดเผยกลางสภาเม็กซิโกเป็นฟอสซิลเอเลี่ยนจริงหรือเปล่าผู้สื่อข่าวและผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะชาวเม็กซิโกเป็นคนที่สนใจศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเอเลี่ยนและจานบิน ยู เอฟ โอ มาเป็นเวลาหลายปีได้นำเรื่องนี้นะครับมาเปิดเผยต่อรัฐสภา ขณะที่มีการเปิดรับฟังทางสาธารณะด้วยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีการพูดมาว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงหรือเปล่า มนุษย์ไม่ได้อยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้เพียงลำพัง แล้วก็เป็นครั้งแรกในประเทศจงสร้างความตื่นตกตะลึงเป็นอย่างมากนะครับเอเลี่ยนที่มีการออกมาเปิดเผยในครั้งนี้นะครับได้เปิดเผยระหว่างกลางประชุมที่สภาที่ประชุมกันวาระพิเศษ รับฟังเกี่ยวกับปรากฏการณ์ผิดปกติที่ระบุไม่ได้เมื่อวันที่ สิบสอง กันยาที่ผ่านมานะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นซากของร่างขนาดเล็กสองร่างถูกบรรจุอยู่ในกล่องมือแต่ละข้างมีเพียงสามนิ้วมีศีรษะยื่นออกมาโดยคนที่นำออกมาโชว์นี่นะครับบอกว่าเจ้าสิ่งนี้มีอายุประมาณพันปีและที่น่าตื่นเต้นไปกว่านี้นะครับมีการนำซากเอเลี่ยนเหล่านี้ไปวิเคราะห์ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติเม็กซิโกแล้วนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยถึงขั้นสกัด ดี เอ็น เอ ไปตรวจสอบหาอายุฟอสซิลจากคาร์บอนกัมมันตรังสีหรือเรียกสั้นๆว่าเป็นวิธีการหาอายุคาร์บอนนั่นเองนะครับแล้วก็มีการระบุว่ามี ดี เอ็น เอ กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของซากนี้ที่ถูกสกัดออกมาแล้วและปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์ไม่รู้จักนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการนำหลักฐานนี้มาแสดงต่อสาธารณชนซึ่งเขาก็คิดว่าเป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดว่าพวกเรากำลังศึกษาเกี่ยวกับตัวอย่างฟอสซิลที่ไม่ใช่มนุษย์และก็ไม่เกี่ยวข้องกับสปีชีส์ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกของเราเลยซึ่งความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับได้เปิดกว้างให้สถาบันทางวิทยาศาสตร์ทุกแห่งบนโลกตรวจสอบว่าพวกเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะครับรอยเตอร์บอกว่าฟอสซิลแบบนี้เคยถูกค้นพบในอดีตนะครับแต่ว่าเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ามันเป็นซากมัมมี่เด็กในขณะที่ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพของกองทัพเรือเม็กซิโกบอกว่าควรมีการตรวจสอบฟอสซิลนี้ที่มีการอ้างว่าเป็นซากเอเลี่ยนอายุกว่าพันปีจากวิธีการเอ็กซเรย์การสร้างภาพสามมิติแล้วก็วิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ร่วมกันไปด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแน่นอนนะครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเอเลี่ยนหรือว่า ยู เอฟ โอ แต่วันนี้มีการออกมาเปิดเผยพร้อมกับมีการเอาตัวเป็นๆออกมาบอกว่ามีอายุกว่าพันปีอ่ะต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าไอสิ่งที่เขาเอาออกมาโชว์เนี่ยมันคือเอเลี่ยนจริงๆหรือเปล่าและในบ้านเราเนี่ยที่เขาไปดูเอเลี่ยนกันไปดู ยู เอฟ โอ กันเนี่ยมันมีการติดต่อกันยังไงเดี๋ยวจะให้คนที่บ้านเราที่ติดต่อกันได้เนี่ยไปติดต่อสื่อดูหน่อยสิครับว่าไอ้สองซากเนี้ยมันเป็นเอเลี่ยนจริงๆหรือเปล่า